ไปเบิ่งพระหัตถ์ขอโชคค่ะท่านผู้ชม สิเข้ากับเลขเพิ่นมักบ่ เอาเสียงเซยมซี่ เลขตัวใด คำแพงจกไหนะลูก
อ้าวคำแพงนี่
มานั่งเฉยๆลูก
นั่งนั่งนี่มาเร็วนั่งนั่งนี่
อย่าซนทุกเรื่องเนี่ย <laughs> กำแพง
นั่งนี่มาเร็ว
โอ้มีสอเขียนคิ้วนำบัดนี้
อ่าเด้อ
เสียงเซียมซี่ ขอให้แม่นขอให้ตรง
มันแม่นเด้อกูเด้อ
ไปจับไหหนึ่งคำแพง
แม่เด้อ
เออไปจับ
เอาแม่จับเด้อมันแม่นเด้อ เอา มาสองเลย
มาหลายแท้ อันนี้สิบนี่ อันนี้เท่าไหร่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดกับสิบ
สิบเจ็ดกับสิบ
เอาคำแพง
เอาคำแพงก็สิเอา
หนึ่งเจ็ด กับหนึ่งศูนย์
อันยังล่ะลาวหรือฮานอย
รัฐบาลไทยวันนี้ละนี่ละหนึ่งเจ็ดนี่ละรัฐบาลไทยนี่
ฮะ ว่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดงวดนี้ชอบมาก
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งศูนย์
ซื้อไปเลย มีหน้าขายหน้ามีเมียขายเมียซื้อ
เนย ได้เมียอีกสิบคนเด้
เออ
ขายเมียหนึ่งได้เมียอีกสิบ
นี่ เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ด
<coughs>
หนึ่งเจ็ดนะจ๊ะ อ่ะหนึ่งเจ็ด
ถือเลขมักเจ้าของ
แมนมักหนึ่งเจ็ดไหม
อืม อืม
ชอบหนึ่งเจ็ดได้หนึ่งเจ็ดจริงๆด้วยอยู่คำแพงนี่ไง
อ๋อกำแพงกับสีสั้นบัดนี้เอา
อยู่คำแพงสิ
เอาสั้น
นี่อันนี้ลูกจับนี่เร็วจับนี่ก่อนเร็ว
จับจับปิงปองลูก
จับนี่จับนี่ไม่เอา
เว้ยอย่ามาใส่กันเด้อ
อันนี้มานี่เอานี่
อ่ะ
ของย่าของย่า
กำแพงจับปิงปองมือนั่นจับแม่นบ่
จับนี่ให้พ่อหน่อยเร็ว จับนี่ให้พ่อเนี่ยจับ
มือไปปูสีดาลาน
จับอันหนึ่ง อันหนึ่งก่อน อีกอันหนึ่ง
ได้ยัง ได้ยัง
หนึ่งสาม จับอีก อันเดียวพอ อีกอันเดียวพอ เอาคำแพงนี่
ยังไงตัวเองไม่
จับมา
อันหนึ่งลูกอันหนึ่ง
นี่เออพอแล้ว
ฮะตัวได้อีก
เอา
หนึ่งยังอีก
นี่ละพอแล้ว
หนึ่งสามกับหนึ่งยัง
หก
หกซื่อๆบ่
นี่ละมาข้างหลังนี่นะนี่เด้
อ๋อหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
โอ้ยแปลงเอาหกหนึ่งสามเลย
หนึ่งสามหกคำแพง
ทำทำ
ทำอะไรลูก
พอแล้ว พอ
งวดนี้อย่าลืมนะงวดนี้นะหนึ่งเจ็ดงวดนี้นะ
พอ
มีเมียขายเมียซื้อ มีนาขายนานะคำแพงเนาะ
ปวดนะ โอ้ย
เก่งไรคำแพงเนี่ย
ได้ของเพิ่นเฮียเด้อไป
มาเร็วมาหาพ่อมาเร็วมาใส่รองเท้านี่
กลับ
ใส่รองเท้ามานี่รองเท้าอยู่นี่ ไปแล้วครับไปแล้ว คนฝีมือ
ครับ แม่ตะเคียน โซ ได้ตัวใดค่ะ ได้ตัวใดได้ตัวใด
ไม่ใช่แม่ตานี แม่ตะเคียน
ฮะเลขเก้า
แม่ตะเคียนทอง
เก้า
สองแปด
แม่ตะเคียนใจ
บ่แม่น
ใช่สองแปดใจดีพ่ออยู่นี่หินพ่ออยู่
แปดเจ็ดหันทางหนึ่ง จ้ะแปดเอ้ยสองแปด
สองแปด
นั่งลงเดี๋ยวหยอดก่อนอ่ะหนูเอาไปหยอดนะ
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
ถอดรองเท้าสิลูก
เก้าสองแปดค่ะ เอาไว้ในวัด ภายในวัด
มีผู้อันน้อง
เอาหยอดลงไป
เดือนกลับแล้วบ่ เดือนไปแล้วบ่
ยังก็ยังเป็นเนาะ
แม่บ่เคยไปรอทางในจักเที่ยเมื่อย
มึงหันน่ะแม่ตั้งตั้งในหันหาหกเหรียญมันไปเคลียร์เบิด
ฮะ บ่ <laughs> โอ๊ยกำแพงแสงชน
แม่จะกวนแม่แม่จะตั้ง
อืม
เอาแม่จะถือแม่จะมีโชคมีลาภแม่เป็นแม่
ตั้งตั้ง
จะมีโชคมีลาภแม่จะ
คนที่ตั้งเที่ยงก็เที่ยงคนที่ตั้งบ่เที่ยงก็บ่เที่ยง ตั้งได้ติ
อยู่ซ้ำแล้วโนดตั้งบ่ได้จักขันอยู่คำชะโนดเพิ่นตั้งบ่ได้จักขันงาน
โอ้ ฮะ บ่
สิสิเอาเหรียญสิบก็ยังตั้งบ่ได้ขนาดเหรียญสิบมันใหญ่แต่อันนี้ตั้ง
อู บ่ อ่า
ปุ๊บ ได้ปั๊บแล้ว
ตั้งได้บ่ อ้าวคันสิถูกเลขงวดนี้ให้ตั้งอยู่เด้อปู่เด้อ ตั้งหม้องลุบๆเด้อ ตั้งบ่เป็นดอก บ่เที่ยง ตั้งหม้องมีหลุม ตั้งหม้องมีหลุมยังบ่อยู่เลยติ
เนี่ยเห็นบ่
เอาเลขสิถูกก็ขอให้ตั้งถูกนะปู่ ปู่เอ้ย แม่สาวเพิ่นตั้งไข่คือตั้งอยู่
นี่แม่
ฮะ
ตั้งใหม่
ตั้งอยู่บ่
เออ
เป็นเฮ็ดจั่งใดคืออยู่
แล้วก็ตั้งซื่อๆนี่แหละมันอยากอยู่มันก็อยู่เองเฮาก็คิดในใจเฮา เฮาอยากได้หยังเฮาตั้งลองเบิ่งคันอยู่แล้วก็อยู่
ปู่เอ้ยสิถูกเลขงวดนี้ขอให้ตั้งอยู่
นะ กำแพง กำแพงจะเศร้าดื้อบ่จ้าปู่
ตั้งบ่อยู่ดอก กำแพงสิเซาดื้อบ่ก็บ่เซาก็บ่ตั้งแล้วติ
กำแพงสิเศร้าดื้อบ่คันเฮาดื้อก็ตั้งได้เด้อปู่เด้อ
คนที่ตั้งบ่อยู่ก็บ่อยู่ดอกเอาตั้งอยู่สิถูกอยู่ตัวเลขนั่นน่ะ อืมถูกอยู่ตั้งอยู่
บ่เศร้าดื้ออีหลีตั้งบ่ได้
มุ่นหม้องของอยู่ ฮะ
บ่เศร้าดื้ออีหลีตั้งบ่ได้
เอาสิถูกก็ขอให้ตั้งอยู่เด้อปู่เด้อ ปู่ย่าเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
ปู่ย่าเด้อเพิ่นเว้าเว้าสอนเว้าสอนความดี
จับให้มันอยู่เด้ อ ปู่ย่าเอ้ยอุ้ย เฮ้ยสิตั้งอยู่ค่ะ ตั้งอยู่ สาธุปู่เอ้ยถูกอีหลีงวดนี้ถูกอีหลีล่ะ
ว้าวนี่ฮานอยมื้อแลงแตกแน่นอน
ฮะ ว่า
ของปอเปี๊ยะ
อุ้ยตั้งอยู่เลยอุ้ยบ่น่าเชื่อ
นั่นแหละครับ
โอ้ค่ะ เอ้ยไม่น่าเชื่อตั้งอยู่
แน่เห็นบ่
บ่เคยตั้งจักเที่ยเกิดเป็นคนมา
ตั้งบ่ได้เพิ่นไปตั้งอยู่คำชะโนดสามสี่เทื่อไปบ่เคยตั้งได้
บ่เคย ในชีวิตนี่ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต เจ้ แดงที่ตั้งเหรียญอยู่ที่ตั้งที่ตั้งเหรียญครั้งแรกค่ะ บ่คิดว่าสิตั้งอยู่เนาะ อธิษฐานจิตหาปู่ เจ้าของที่
ไปไหม ไป
ครั้งแรกที่ตั้งเหรียญพระหัตถ์อยู่ ที่แรกว่าอยู่ที่ความหงายความหงาย
ไปแม่ ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อกับพี่ไป
พอมาตั้งจิตอธิษฐานได้
ไปแม่
สิถูกเลขงวดนี่นะ ถูกตัวมักเด้อปู่เอ้ยถูกตัวซื้อหลายๆเด้อให้ลูกวิตทุกข์วิตยากแน่ ความยากอยู่ในใจนี่ล่ะ มันได้บ่ได้อยู่ไสดอก อยู่ในใจมีแต่ความอยาก ความยากห้ามทำของย่านะคะ ใครทำของย่าตีเลย ห้ามมาใกล้เลย ความทุกข์ความยากของเฮาก็อยู่ในใจนี่ล่ะบ่อยู่ไสดอก ความโลภความโกรธความหลง อยู่นี่ล่ะมีแล้วยังมีอีก
เอาทำไมไม่ได้แบบนี้
มี มีรถบัสแล้วยังมีรถทัวร์ อย่าทำของย่านะเด้อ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 
มีแล้วก็จะทำดีต่อไป
อืม นะ
นั่น <laughs> มีแล้วถ้ามีอีกแล้วก็จะทำดีต่อไป
ให้มีเงิน มีเงินก็บ่ได้แพงให้ลูกให้หลานบริวารคนรอบข้าง ได้มีอยากมีกินถ้าเฮามีบุญบารมีอยู่ปู่ ถ้ามีบุญบารมีอยู่ก็ขอให้ได้เงินมาเจือจุนลูกหลานคนรอบข้าง อืมไว้ให้คนยืม <laughs> ยืมแล้วบ่คืนก็เป็นทุกข์ นะคะ ปู่เอ้ย เอากันสิได้เงินอีกให้ตั้งอยู่แหมค่ะปู่ อุ้ย ว้าย บ่มีท่าทีว่าสิตั้งอยู่ตั้งอยู่ปั๊บรถแผ่น
อืม
ว้าย ปู่เอ้ยให้มีอยากเหลือกินเหลือล้นให้ ได้ให้ลูกให้หลานให้บริวารให้คนรอบข้าง ให้เพิ่นหยิบเพิ่นยืม เนาะค่ะ ถ้าเรามีบุญวาสนาอยู่เนาะ สิได้คนมาพึ่งพาอาศัย ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยเป็นคนหูผู้ดีอุ้ยเป็นปะดิ
กำแพงมันนอก อยากขึ้นไปหาพ่อเลย
กำแพง
กำแพงหยุดเลย
กำแพง หยุดเลย กำแพงหยุดเลย อย่าดื้ออย่าดื้อ
ลงลงแม่ลงแม่
ฟังย่าก่อน <coughs> อย่าดื้อขนาดนั้นค่ะคนสวย รวยเงินเอ้ยอย่าหยุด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 
กำแพง เอาสาธุ
ย่าสิตี
ตั้งเหรียญใดได้เหรียญนั่น
ย่าสิตี ย่าสิตี
สองสี่หกแปดสิบพอดีเลย
มึงได้สิบบ่ เอาเอาหนึ่งล่มแล้ว
เหรียญน้อยเหรียญใหญ่ตั้งได้เบิด
สงสัยมือซูนมัน ปู่เอ้ยเอาตั้งอีกสิไปแล้วเด้บัดนี้ขอให้ตั้งอีกเด้อปู่เด้อถือให้มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือล้นได้ให้
ใส่รองเท้าด้วย
คนรอบข้างให้บริวาร
เอาอะไรเนี่ยกำแพงนี่นะ
อ่า
รู้เรื่องเลย
นะ
เดี๋ยวโดนตีซะแล้ว
อุ้ยค่ะท่านผู้ชม ครั้งแรกในชีวิตที่เจ๊แดงตั้งเหรียญ
ตีทำไม
ว้ายบ่น่าเชื่อว่าสิตั้งได้ค่ะ เนาะ สาธุค่ะปู่ เจ๊แดงขอลาไปเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม อ่าเอาคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมในการที่เฮามานั่นมานี่ มาเบิ่ง
บอกมือมือนั่นน่ะ
กลับละค่ะ ขอพระพุทธรักษาเทวดาคุ้มครอง นะคะอ้าวหลาน ลืมหลานไปเลยนะเนี่ย
บนล่างเน้นๆ
ค่ะ ไปกลับเฮาไปใส่
เดี๋ยวกดคลิปด้วยสัญญาณเต็มนี่ไปกี่พวกนี้นะสัญญาณเนี่ย ข้างนอก
นี่เต็มมือไปเอาท่านผู้ชม ไปแล้วนะพักสักครู่ก็ไปหาซื้อของ
แค่ตอน นี่อะไรใหม่
ไปหาซื้อของนะลูกเนาะ ไปลอดตลาดซื้อของอยากได้อะไรซื้อ กลับบ้าน ค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด
ละละมันกำลังเล่นน้ำมัน ถ้าเล่นน้ำมันมันกระลึง
เว้านำมันมันก็เว้านำตัวแม่น
เดี๋ยวมันกระลึงคือแฟแป้งนี่ล่ะ แป้งมาที่แรกกะยาน
น้ำกลแล้วน้ำกลแล้ว
น้ำกลนอายแล้ว น้ำกลนอายแล้ว อายอายุสิบแปดปี นะคะ เล่นน้ำอายแล้ว <laughs> บอกอายมาตีกลอง ตั้งมือเบาๆ เฮียหน่อยนะคำแท่ง ปวดลงเลยกัน เอาตั้ง ใครจะตั้งได้ เพิ่นตั้งขอบมันก็ตั้งได้ง่ายแต่ <laughs> ตั้งบนแผ่น
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
คำแพงตั้งอยู่บ่ลูกตั้งดู โอ้คำแพงก็สิตั้งขอบเอ้า เอออายตั้งอยู่ คำแพงตั้งอยู่ไหม มือเบาๆ ตั้งจิตให้มั่น
คำแพงตั้งเป็นบรรลุ
ปู่เอ้ยให้ตั้งได้เด้อซั่น
มันเหลี่ยมมันก็ตั้งง่ายนี่ พี่เขาตั้งนั่นน่ะพี่เขาตั้งได้ไหมน่ะ เออ
<laughs>
พี่เขาเก่งไหมน่ะ
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
เก่ง
สวัสดีค่ะ
ว้าว